วันนี้นะครับบ้าบอคอบอลก็ได้มาสัมภาษณ์แบบ Exclusive กันนะครับกับนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทยนะครับที่กำลังเตรียมตัวเข้าการแข่งขัน FIBA Basketball ทรี เอ็กซ์ ทรี Champion Cup สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศไทยนั้นได้เป็นเจ้าภาพนะครับที่จะแข่งขันในช่วงมีนาคมนี้ครับไปดูบรรยากาศนะครับแล้วก็สัมภาษณ์แบบ Exclusive ไปดูกันนะครับว่าทั้ง สาม คนเนี่ยพูดกันยังไงกันบ้างครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโบสุภาวดีกุญชวนนะคะ เป็นนักบาสเกตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ ปีนี้เรามี โอกาสที่ได้รวมทีมมาก่อนหน้านี้ก็คือเพื่อแข่งขันซีเกมซึ่งเพิ่งผ่านมาเองเนอะเดือนเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งต่างจากปีเมื่อปีที่แล้วที่เราเนี่ยไม่ได้มีการแข่งขันมาเลย แล้วเรามารวมทีมกันแค่ประมาณ หนึ่ง เดือนก่อนที่จะมีการแข่งขัน ซึ่งมันจะทำให้เรามี เขาเรียกได้เปรียบจากตรงตรงการที่เราได้ซ้อมมาก่อน แล้วก็ได้มาแข่งในรายการนี้เลย ซึ่งมีระยะเวลาห่างกันแค่ประมาณ สาม เดือนนะคะพร้อมกว่าครั้งที่แล้วค่ะ
ผมบอลนพชัยทองพูนนักบาสสามคนทีมชาติไทยครับผมมีความพร้อมมากพอสมควรครับเพราะว่าเราเพิ่งจบการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยครับเพราะว่าแล้วตอนนี้เราก็ยังมีการแข่งขันที่ต่อเนื่องมาตลอดครับนักกีฬาทุกคนยังแบบซ้อมทำร่างกายได้ดีครับ
สวัสดีครับผม ผมชื่อฮิมอิบราฮิมดาบีครับ นักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทยครับผม ฝึกซ้อมกันก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นครับผม เพราะว่ามันก็จะเริ่มแข่งวันที่ สิบสาม มีนานี้แล้วก็ you know gotta stay ready.
พี่คิดว่าก็คงจะมี player เดิมที่อยู่ในทีมนะคะ ยังมี player อยู่ในทีมแต่ว่าเนื่องจากว่าปีนี้เรา plan ที่จะไปโอลิมปิกอย่างจริงจัง ซึ่งเรามีการนำโค้ชคนใหม่เข้ามา แล้วก็จะต้องมีการคัดเลือกใหม่ player ทั้งหมด ซึ่งไม่ยังไม่ทราบว่าใครจะติดหรือไม่ติด ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด หรืออาจจะมีคนเดิมอยู่ด้วย อันนี้เราก็ต้องดูขึ้นอยู่กับโค้ชที่จะมาโค้ชเราค่ะ
สร้างความมั่นใจมากครับเพราะว่าเราเพิ่งรวมทีมกันมาเล่นแต่ว่าเราแก้ไขปัญหาจนเข้าสู่รอบชิงได้ก็มีความมั่นใจมากพอสมควรครับ
แคนาดาค่ะ จากประสบการณ์ที่เราได้ไปแข่งขัน แล้วก็ได้ดูทีมนะคะ ก็เป็นทีมที่มีองค์ประกอบครบมากที่สุด แล้วก็มีประสบการณ์ของสามสามมากที่สุด แล้วก็มีแชมป์มากที่สุด แล้วก็คิดว่าแคนาดาน่าจะเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดค่ะ
สำหรับผมทีม ยู เอส เอ ครับเพราะว่าเขาฟอร์มการเล่นร้อนแรงมากเลยครับเท่าที่ติดตามดูใน YouTube ครับเพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาระดับโลกครับเราแบบไปดูวิธีการเล่นของเขาแล้วเอากลับมาใช้อย่างเงี้ยครับ
ก็อเมริกา ออสเตรเลีย เซอร์เบียต้องอยู่ในนั้นอยู่แล้วเขาเทพจัดก็ฝรั่งเศสครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ยนี่มันโหดหมดอะจริงๆมันมันโหดหมดอะครับผม
ก็เป้าหมายของพี่เอาส่วนตัว base base on แบบว่าประสบการณ์ปีที่แล้วก็อยากเป็นทีมที่เข้ารอบให้เข้าไปในรอบต่อไปซึ่งปีที่แล้วเนี่ยรอบสี่ทีม ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราได้เข้ารอบไปตอน หกทีม แต่ปีนี้พี่ก็อยากเข้าไปลึกกว่านั้น สี่ ทีมมาให้แบบว่ามี เอ่อเหมือนแบบว่าชนะทีมสักทวีปหนึ่งอีกทวีปหนึ่งก็ดีใจมากแล้วค่ะ
เป้าหมายของทีมก็ต้องการเพิ่ม ranking ให้ ทีมชายของไทยครับ มีเป้าหมายเพื่อที่จะไป qualify โอลิมปิกครับ แล้วก็รายการนี้ก็สำคัญมากๆครับ เพราะว่าต้องการเก็บประสบการณ์เก็บเกี่ยวบรรยากาศวิธีการเล่นของผู้เล่นระดับสูงๆ เพื่อมาปรับใช้กับทีมชาติไทยเราครับ
เป้าหมายของผมในรายการนี้ก็คือจะโชว์ผลงานตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ ซึ่งก็ต้องดีอ่ะทุกอย่างก็ต้องออกมา perfect ในที่คือเราจะมีเป้าหมายของเราก็คือเข้ารอบลึกที่สุดเท่าที่เราทำได้ใช่ครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากได้มากสุดผมอยากชนะเซอร์เบีย นั่นคือเป้าหมายของผม
ค่ะก็อยากให้ทุกคนมาเชียร์กันเยอะๆนะคะ ปีนี้ก็น่าจะสนุกมากขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกเรามีประสบการณ์เออเรามีการฝึกซ้อมที่ผ่านต่อมาจากซีเกม แล้วก็เป็นเกมที่สนุกมากๆ แล้วก็ปีนี้จัดอลังการมากกว่าเดิม แล้วก็แต่ว่าอยู่หน้าเซ็นทรัลเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นเกมที่สนุกสั้นแล้วก็มันมากๆ อยากให้ทุกคนที่ไม่เคยหรือเคยนะคะ มาเชียร์กันมากๆนะคะ เพราะว่าเสียงเชียร์ของพี่ๆทุกคนจะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆค่ะ